ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าผีหรือเรื่องหลอน ที่ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านผู้เล่าต่างคณะ เพราะนี่คือรายการ RAMUTT มุดหมอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พับกบ
พับกลับอะ
<laughs> พบกับช่วง อี พี ห้าของ อี พี ห้าของพวกเรานะ
พูดใหม่ดิพบกับ <laughs> โอเคพูดว่าพบกับพบกับพวกเราใน อี พี ห้านะคะ
ก็
โอเค <laughs> พบกับพวกเราใน อี พี ห้าเหมือนเดิมก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอีกแล้ว
อ่าคุณก็คือเจอทุกเกือบเกือบเกือบทุก อี พี เลย
อย่าเพิ่งเบื่อกันก็คือเรามีเหตุผลแล้วกัน
เขาอาจจะไม่เบื่อคุณตอยอเขาอาจจะเบื่อผม
<laughs> ก็คือ
มีทุกช่วงเลยเนาะ
ผู้เล่าเนี่ยมีเหตุสุดวิสัยเนาะไม่สามารถมาออกได้แต่คือเขาก็ฝากเรื่องเล่ามาเหมือนกัน
ใช่ อ่ะอันนี้ผมก็ฝากมานะ
ฝากแหละ
นี่ฝากนี้มาโอเคก็คือว่าเขาไม่ได้ว่างออกมาเล่าเองเนาะ
ถูกต้องแล้วก็ไม่ผสมออกน้ำด้วยไม่ประสงค์ละกัน
อืม ไม่ประสงค์ออกนาม
ใช่ซึ่งเรื่องเนี้ยเป็นของคนที่มาเล่าเนี่ยเรียนอยู่คณะอะไรให้ถ่ายให้ถ่าย
อืมศิลปศาสตร์หรือเปล่า
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ทีมงานบอกมาเมื่อกี้
นี่อย่าให้รู้นะใครพูดใครสปอยอย่าให้รู้
อ่าแล้ว
ใช่คณะศิลปศาสตร์นะคะสาขาการโรงแรมอืม
อืมแล้วพอจะรู้ไหมว่าแบบการโรงแรมนี่มันเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
เหมือนเขาบอกว่าสอนทักษะที่แบบโรงแรมต้องการทุกอย่างเลยทั้งอาจจะแบบว่าจัดห้องหรือว่าการบริการการพูดจาอะไรอย่างนี้หมดเลยครอบคลุมทักษะวิชาชีพการโรงแรมหมดเลยเหมือนกันค่ะ
อืม อืม อืม
ซึ่ง
แล้วเราจะแทนคนที่ฝากมาเล่าว่าอะไร
คุณเอแล้วกันโอ้ใช่เบสิกเลยชื่อนี้ได้ได้ยินบ่อยเหมือนกันในเรื่องเล่าผีถูกต้องเราจะแทนว่าคุณเอแล้วกัน
อ่ะคุณเอเนาะ อ่าโอเค อืม ทุกเรื่องเลยเนาะ อืม
ซึ่งต้องบอกว่าส่วนตัวคุณเอเนี่ยขอแบบเป็นลีดเนาะของ
อ่าเป็นลีกของคณะ
ใช่
อ่า
ขอย้อนกลับไปนิดนึงว่าคุณเอเนี่ยเรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีของเรานี่เองค่ะ
อืม อืม
ซึ่งก็เป็นลีดของคณะคณะหนึ่งเนาะที่ได้เกริ่นไปข้างต้นซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนปี
อืมอืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ปีที่แล้ว
สองปีที่แล้ว
อ่าสองปีที่แล้ว
<laughs> สองปีที่แล้วค่ะ
ขออภัย
เริ่มจากที่คุณเอเนี่ยได้เป็นลีดคณะหนึ่งซึ่งการเป็นลีดก็ต้องมีการซ้อมใช่ไหม
อืม อืมยากนะมันต้องซ้อมเยอะเลย
ใช่เห็นเห็นท่าเนี่ยสวยๆกันกว่าจะได้มาก็คือต้องซ้อมเหน็ดเหนื่อย
ใช่ใช่ ต้องใช้เวลาเนาะ
ใช่แล้วซ้อมหนักซึ่ง
อืม
คุณเอเนี่ยก็ซ้อมมาช่วงตอนกลางคืนเขาก็ใช้ช่วงเวลากลางคืนมาซ้อมกัน
อ่า ใช่ใช่ก็เป็นเวลาว่างของพวกเราเนาะก็เรียนแล้วมันมีเวลาช่วงแบบกลางคืนก็เอามาซ้อมกัน
ใช่ ถูกต้องก็น่าจะเหนื่อยนะดูเนาะตอนกลางวันก็เรียนตอนกลางคืนก็มาซ้อมอีกซึ่งในการซ้อมลีดเนี่ยมีกฎกฎหนึ่งที่รุ่นพี่อ่ะได้กำชับเอาไว้เลยว่าถ้าใครเจออะไร
อืมเหนื่อยนะเหนื่อย อืมอืม ห้ามพูด
ใช่ห้ามพูดตอนนั้นเพราะว่าจะทำให้คนอื่นเนี่ยเสียขวัญกลัวไปด้วย
อืม อ่าใช่ใช่
ซึ่งคุณเอเนี่ยก็ได้ซ้อมมาได้ครึ่งเดือนทีนี้ด้วยความที่พื้นที่ที่ซ้อมเนี่ยเป็นของเป็นทางยาวเนาะของคณะคณะหนึ่งซึ่ง
อืม
ทิศที่คุณเอหันไปเนี่ยคือหันหน้าไปทางทิศใต้เนาะซึ่งมันจะตรงกับอาคารเรียนที่เป็นชั้นๆเวลาเรามองเข้าไปเราก็จะเห็นว่าในอาคารเรียนเราก็เป็นชั้นๆชั้นๆเวลาเราแบบ
อืมอืม
ทั่วไปเลย ซึ่งเวลาคุณเอเนี่ยซ้อมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการรันเต็มก็คือน่าจะแบบว่า
อืมซ้อมใหญ่หรือเปล่า
ถูกต้องเป็นการซ้อมใหญ่ซึ่งการซ้อมใหญ่เนี่ยคุณเอก็จะมาทบทวนท่าเต้นก่อนเนาะ
อืม
ทีนี้คุณเอก็เลยมองขึ้นไปชั้นบนชั้นสาม
อืม
อยู่ๆก็ก็เห็นเงาผ่านไป ซึ่งคุณเอ
เหมือนเหมือนมีคนวาร์ปวาร์ปเดินผ่าน
ใช่ซึ่งคุณเอเนี่ยตกใจแล้วรอบนึงแต่เขาก็คงคิดว่าคงคงจะเป็นเงานกหรืออะไรที่บินผ่าน
อืม
อืมก็ยังแบบใจร่มๆอยู่นิดหน่อย จนมาครั้งที่สองแล้วเนี่ย ครั้งที่สองคุณเอก็
ก็ยังเจอเหมือนเดิม
ครั้งที่สองก็มีการรันเต็มวงอีกรอบนึง
อ๋อ
ใช่ <laughs> ก็มีการซ้อมอีกรอบนึงซ้อมเต็มอีกรอบนึงซึ่งครั้งเนี้ยคุณเอก็ได้เจออีกรอบนึงแต่ว่าครั้งเนี้ยเจอชั้นสอง
อืมครั้งที่แล้วคือชั้นสามเนาะอันนี้คือชั้นสอง
ใช่แต่ว่าครั้งเนี้ยเห็นว่าเป็นเงาคนเลยแต่ว่า
อ๋อก็คือช่วงแรกไม่แน่ใจว่าเป็นเงาคนหรืออะไร
ไม่สาม ใช่ก็อาจกลัวอาจจะเป็นเงานกหรือว่าเงาอะไรทั่วไป
อ๋อแต่แต่รอบที่สองนี่คือชัดเจนนะว่าเป็นเป็นเงาคน
ถูกต้องซึ่งเงารอบเนี้ยเห็นว่าเป็นชัดเป็นเงาคนแต่คือ
อืม
ไม่สามารถระบุได้นะว่าเป็น
เพศชายเพศหญิง
ถูกต้องครับ ไม่สามารถระบุได้เลยว่าเป็นเพศชายเพศหญิงแล้วทีนี้ แต่เงาอ่ะปกติเราก็อาจจะเห็นเป็นรูปร่างคนนิดหน่อยเนาะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เห็นเป็นรูปร่างคนบางทีอาจจะเห็นเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ด้วยเนาะแต่ว่าครั้งนี้คุณเอได้อธิบายว่าเงาที่เจอเนี่ยเป็นเงาที่มืดสนิทเลยแบบมืดจริงๆเป็นเงาแบบเงาดำจริงๆอ่ะเคยเห็นในตัวการ์ตูนไหมที่แบบว่าเป็นเงา
อืม อืมครับ
เลยที่แบบใช่เป็นแค่รูปร่างคนทีเนี้ย จะบอกว่าชั้นสองเนี่ยมีกำแพง กำแพงที่แบบว่าเขาเรียกว่ากำแพงระเบียง
อืมกำแพงระเบียง
ขึ้นมาช่วงอก
อืม
สูงถึงช่วงอกเนาะทีนี้เหมือนคุณเอได้มองไปก็เห็นเหมือนเป็นคนเงานั้นอะเอนตัวลงมา
อืมอันนี้เป็นช่วงเวลาต่อกับไอ้นี่ไหมไอ้ช่วงรอบสองไหม
ใช่รอบสองช่วงที่เขาเจอชั้นสองเลยเห็นว่ามีคนเอนตัวลงมาซึ่งคุณเอน่ะก็กลัวแหละ
อืม
แต่คือยังไม่กล้าพูดเพราะมีกฎของรุ่นพี่อยู่
อ่าใช่ใช่
ทีนี้
จะอาจจะทำให้คนอื่นแตกตื่นกันได้เนาะ
ใช่ก็คือหลังหลังจากนั้นก็คือหลับตาซ้อมตลอดเลยการหลับตาซ้อมไม่อยู่จริงอืม
ไม่หยุดจริงเหรอแล้วมันจะอ๋อก็คือเขาจำท่าจำท่าได้แล้วเนาะ
ใช่ เพราะว่าไม่กล้าลืม ใช่ก็เลยไม่กล้าลืมตาเพราะว่า เจอเหตุการณ์นั้นไปใครๆก็น่าจะกลัวอยู่ ซึ่งหลังจากที่คุณเอได้ทำการซ้อมเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังไม่กล้าเล่าให้คนอื่นฟังเนาะ
อืม
ก็ได้ทำการซ้อมเสร็จหรือว่าอะไรเสร็จที่ออกห่างจากตรงนั้นนะถึงมาเล่าให้ทุกคนฟัง
อืม
อืม
ก็คือตอนจะกลับบ้าน
ถูกต้อง ก็แบบค่อยมาเล่าให้ทุกคนฟังก็คือแบบ ที่ตอนซ้อมอยู่ก็คือแบบใจกลัวสีหน้าออกไปเลย
อืม
แต่ว่าต้องแบบ ต้องปิดปากเงียบเพราะว่ามี
อืม
กฎของรุ่นพี่อยู่ซึ่ง
ก็คือมีกฎอยู่
ซึ่งถ้ารุ่นพี่ออกกฎนี้มาแสดงว่าอาจจะมีหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ
อืมเอา
ด้วยความที่มันเป็นยามวิกาลด้วยหรือว่าในสถานที่ที่อาจจะมีประวัติด้วยเหมือนกัน
ก็คือ เราไม่ควรพูดในแบบกลางคืนเนาะ
ถูกต้อง ก็เหตุการณ์ก็ประมาณนี้ที่คุณเจเอได้เจอ แต่เราเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเจอเหมือนกันเพราะว่าถึงมีกฎที่ว่าเวลาเจออะไรห้ามพูดเลยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่เขาถึงบอกว่าเวลาเราไปไหนตอนกลางคืนน่ะเราพบอะไรเจออะไรก็อย่าเพิ่งพูดเนาะให้เอาแบบกลับมาถึงบ้านก่อนเราค่อยมาพูดกัน
อืม อืม อย่างส่วนตัวตอยอเองเนี่ยที่เคยได้ไปนั่งเล่นที่ตึกตึกหนึ่งใน
อืม
คณะเราเอ้ยใน
อ๋อในแบบ
มหาลัยเรา
ในมหาลัยเราดีกว่าใช่ไหม
ก็อังใช่ก็ตอนนั้นก็อาจจะอยู่ในช่วงทุ่มกับสองทุ่มแต่ตอนนั้นตึกก็ยังเปิดอยู่เนาะแต่เรานั่งนอกตึกด้านนอกตึกเนาะเราก็อาจจะเห็นเงาบ้างซึ่งส่วนตัวเองเนี่ย
อืม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ไม่ใช่ซึ่งการเห็น
อืม ก็ยังไม่มั่นใจเนาะว่ามันเป็นวิญญาณมันเป็นอะไรหรืออาจจะเป็นคนผ่านก็ได้เนาะ
ถูกต้องซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้เห็นว่าเขาลุกหรือไม่ลุกแต่หันไปทีก็คือไม่มีแล้ว
อืมก็คือเราเห็นเขานะก็แบบเห็นแวบ
ใช่ อย่าง
แต่เราหันไปดูมันมันก็ไม่พบแล้วเนาะ
ใช่อย่างอย่างส่วนตัวตอยอที่บอกว่าได้ไปนั่งเล่นเนี่ยคือที่จริงเราไปนั่งเล่นแล้วข้างหน้าเราอะมีศาลา
อืม
ทีนี้เราเห็นเหมือนเขาแบบนั่งคุยคิกคักนั่ง ชันเข่าขึ้นมาอยู่
ก็คือคุยโทรศัพท์
ใช่แล้วเราก็นั่งอยู่ตรงนั้นตลอดเนี่ย
อืม
แต่ว่า เรื่องเงาคนเนี่ยเหมือนพอหัน
เรื่องเรื่องเงาคน
ใช่พอหันไปก็คือแบบไม่เจอแล้วอีกรอบหนึ่งทั้งๆที่ไม่มีใครเดินผ่านแล้วมันตรงนั้นน่ะมีแค่ทางทางเดียวก็คือต้องผ่านเราไปก่อนถึงจะเห็นว่าเขาออกไป
อ๋อก็คือว่าเราอ่ะนั่งอยู่ศาลาหนึ่ง
ถูกต้อง
แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็นั่งอยู่อีกศาลาหนึ่ง
ใช่อันนี้คือส่วนตัวที่ตอยอเจอนะ
แล้ว อ๋อก็คือเขาก็ก็ คุยโทรศัพท์เหมือนเหมือนคุยโทรศัพท์ก็คือตอยอเหมือนคุยโทรเห็นว่าคุยเขาคุยโทรศัพท์
อืม อืม
ซึ่งหันไปมันก็ยังมีอยู่
ใช่
แล้วหันไปอีกรอบนึงก็คือมันมันไม่มีแล้ว
ใช่
แล้วแล้วแล้วทางเดินอ่ะถ้าจะกลับออกไปก็คือมีแค่ทางที่ตอยอนั่งเท่านั้น
ถูกต้อง
ไม่สามารถไปทางอื่นได้
ถูกต้องนี่ก็คือเป็นเกี่ยวกับเงาคนส่วนใหญ่คนก็เจอลักษณะเงากันเยอะเหมือนกันนะอย่างเรื่องที่คุณเอเนี่ยฝากมาเล่าก็เป็นเกี่ยวกับเงาคนเหมือนกัน
อ่ะใช่อย่าง อืม
ซึ่งบางทีเราก็อาจจะไม่ระบุแน่ชัดเนาะว่าเราเจออะไรแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นเงาคนลางๆเนี่ยแหละเนาะ
อืมอืมส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่เขาก็เห็นเป็นเงากันเนาะก็
อืม อืม บางทีก็อาจจะหยุดมีอยู่ทุกที่ทุกอันนี้นะเวลาเวลาไปไหนก็ทำตัวแบบเคารพสถานที่นิดนึงนะคะ
อืมใช่เคารพสถานที่ก็ ไหว้มาลาเก่าใช่ไหม
<laughs> ไปเวลามาไหว้แล้วกัน
<laughs> ไปมาลาไหว้โอเคโอเค
<laughs> โอเคค่ะ
อาจจะพูดผิดเล็กน้อยเนาะ
เรื่องของวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน
อืม
ถึงจะเป็นเรื่องสั้นๆแต่ก็คือขนลุกอยู่นะ
มันอาจจะเป็นเรื่องอ่ะ
ลองคิดภาพตามแบบว่าอยู่ๆเป็นเงาคนเอ็นลงมาเนี่ย มันก็สยองนะพูดถึงแล้วอะ
อืม ก็อาจจะเป็นเรื่อง อาจจะเป็นถ้าเราฟังมันอาจจะไม่น่ากลัวนะแต่เมื่อเราไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆอ่ะ
ถูกต้อง
ใครๆก็กลัว
อืม
และการที่เราเห็นเงาแบบแวบหนึ่งอ่ะแล้วเราไม่สามารถพูดหรือให้ใครฟังได้อะมันก็ช่วงนั้นอ่ะกลัวมากยังไงใครๆก็คงก็คงกลัวกันแหละ
ใช่ ถึงเขาถึงบอกว่าอย่าพูดนะเวลานั้นเพราะบางทีอาจจะทำให้คนอื่นกลัวเหมือนเราด้วยเหมือนกัน
อืมบางครั้งก็สงสัยนะแบบทำไมเราถึงพูดเวลานั้นไม่ได้ก็อาจจะทำให้แบบคนแถวนั้นแตกตื่นได้เนาะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีสปิริตในการซ้อมต่อก็ได้เพราะกลัวกันไปหมด
อืม ถ้า ตามความเป็นจริงนะบางคนเนี่ยสากลัวถึงขั้นแบบสติแตกได้เลยนะแบบว่าแบบไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้อะอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้เขาก็เลยแบบเลี่ยงๆไว้
อืม ใช
ค่ะ
่
วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็จบไปแล้วเนาะกับกับคุณเอที่
ฝากเรื่องเล่ามา
ได้ฝากเรื่องเล่ามาในรายการเราเนาะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวไปต่อไปเจอกันในช่วงสาระหลอนเนาะวันนี้ก็มีพิเศษนิดนึงเนาะแต่ว่าไม่บอกละกันว่าคืออะไร
ใช่ ก็คืออะไรแล้วบอกไม่ได้เหรอคุณตอยอบอกให้ทุกคนฟังไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ก็ ถ้าบอกไปเดี๋ยวทุกคนก็ไม่ลุ้นสิ
ก็อาจจะเป็นเปลี่ยนพิธีกรใหม่เลยหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเผื่อทุกคนอาจจะเมนว่าเอ้ยอยากเจอคนโคโลหรืออะไร
อ่าอาจจะแบบว่าอยากสับเปลี่ยนพิธีกร
ก็รอลุ้นดูว่ามีพิเศษ ถูกต้องรอลุ้นดูนะคะว่ามีอะไรชบกันในช่วงหน้าค่ะ
เข้าสู่ช่วงโฆษณาสำหรับใครที่อยากติดต่อลงโฆษณาของรายการเราสามารถดูรายละเอียดได้ตรงนี้ หรือใต้ล่างคลิปวิดีโอ แล้วคลิปวิดีโอของท่านก็จะมาอยู่ในช่วงนี้ของรายการเรา